คนอ่ะต้องแบบไม่
อโลฮาด้วยอโลฮาด้วย
drop นะ เรามีตัวแทนชาวฮาวายนะคะแบบชาวฮาวายก็ต้องทำสายเป็นภาษาได้ไง
เออ ค่ะ
โอ้ Aloha Aloha
ขึ้นมาค่ะขึ้นมาค่ะห้าสองสามห้าค่ะ เชิญค่ะห้าสองสามห้าหน้าคุ้นๆค่ะ
โอเคเหรอคะโอเค
ค่ะ คุ้นๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่อยากเดินไปข้างล่างอ่ะ
อาขอเสียงปรบมือห้าสองสามห้าด้วยแล้ว แถวหน้าระมัดระวังลูกไฟด้วยนะคะระมัดระวังลูกไฟ
ยังไม่หมดยังไม่หมด ด้านหน้าระวังด้วยนะคะ ได้ได้ อย่าขย่มเวทีนะคะ เดี๋ยวเราไปกันหมดทั้งหมดนะคะ อย่าขย่มเวทีนะคะทุกคน
แถวหน้าระมัดระวัง